ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะมื้อนี้ช่างคิดรถไถดัดแปลงตั้งอยู่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะมื้อนี้ว่างมาอัดคลิปลง YouTube ค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามทางช่องเฟซก็ได้เด้อจ้าชื่อเดียวกันเลยค่ะ รถไถนั่งขับงานดัดแปลงค่ะ พิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยค่ะ ก็จะเห็น โปรรูปช่างคิดนั่งอยู่เทิงรถไถค่ะพี่น้อง ค่ะคันนี้เฮาก็มาอัปเดตของลูกค้าทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็เอารถมาจอดไว้ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ เฮาก็มาดัดแปลงให้เพิ่นแบบนั่งขับค่ะ ใส่ล้อไม้4เส้นค่ะ พี่น้องมีหลังคาพร้อมค่ะคันนี้ มีพัน สามแล้วก็ใบดันค่ะพี่น้อง ค่ะ คันนี้ก็ได้60%แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องก็แต่งตัวให้เพิ่นใหม่ค่ะ ปกติจะมาสีเก่าซีดกว่านี้ค่ะพี่น้องก็มาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ค่ะ มาลงสีมาแต่งเครื่องให้เพิ่นใหม่ให้มันงามเหมาะสมกับตัวรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาทางนี้บัดนี้ คันนี้ก็เป็นของลูกค้าทั้งบ้านพื้นเนาะค่ะพี่น้องคันนี้ก็ได้ เพิ่นก็ได้ เอาเครื่อง มาวางไว้ให้กับโค้งวางไว้ให้เนาะค่ะเนาะ นะไล่เลี่ยกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคันนี้สีตะคอยมาคันนี้เนาะค่ะเนาะ สภาพเกียร์ดีดีสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็รอคิวเนาะค่ะเนาะ จ้ามาคันนี้บัดนี้ คันนี้ปัญหาหลายหลายพี่น้อง อันนี้ทั้งพี่น้องเขาทั้งหนองคายบึงกาฬค่ะ ตัวนี้ เกียร์ มีปัญหาหลายค่ะ พี่น้องช่างก็ต้องเอาไป เนี่ยค่ะ เอาไปให้ทางโรงกลึงเขาเฮ็ดให้พี่น้อง เสร็จแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ประกอบเข้าไปค่ะพู้นนะ มีปัญหาทั้งเกียร์ มูเล่ จักหยังต่อหยังดอกค่ะพี่น้อง ค่ะ มันก็ล้อของเพิ่น ค่ะ แล้วก็ล้อจอดอยู่ข้างบ้าน2คิวค่ะ พี่น้องบ่ทันได้เอาขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะว่าพื้นที่เฮามีจำกัดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปีหน้าก็สิได้ไปเฮ็ดหม้องทำการใหม่นะคะพี่น้องคันผู้ใดติดตาม ใน Facebook ก็สิรู้เนาะค่ะเนาะคันผู้ใดติดตามตลอดใน Facebook ก็สิรู้ว่าเฮาได้ กำลัง ทำการดัดแปลงใหม่ค่ะ ห่างจากอำเภอกุมภวาปีจัก 20 โลนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ไกลกันปานใดค่ะ ก็ขึ้นอำเภอกุมภวาปีคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าหน้าร้านเฮาเป็นค้าขายเนาะค่ะพี่น้องมันเลยบ่เหมาะสมปานใดกับการ ทำงานค่ะ มันบ่ได้ลองบ่ได้ ไถดันแบบ คักๆให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะ ส่วนมากมีแต่ไปไถอยู่ในพื้นที่ของลูกค้าเลยเอาจะๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีคลิปทดสอบ ก่อนส่งให้ลูกค้าชมปานใดเนาะค่ะ แต่ว่า ที่ผ่านมาที่เฮาเอาไปส่งลูกค้าก็บ่มีปัญหาจักรายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะไถดันได้เป็นปกติค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องเฮา ปรับฝานกับพื้นดินมันดีบ่ดีแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องปัญหามันบ่มีดอก มีน้อยค่ะ พี่น้อง ก่อนเฮา กลับบ้านเฮาก็ทดลองให้ลูกค้าไถจนเพิ่นมั่นใจพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาค่อยกลับมาบ้านได้ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะเฮาก็ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันผู้ใดอยาก เอารถเข้ามา หรืออยากเข้ามาชมก่อนก็ติดต่อมาได้ค่ะ เบอร์โทรก็เดี๋ยวจะ เอา วางไว้ให้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ ติดต่อมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ติดอยู่5คิวค่ะ คันนี้ออกก็เหลืออยู่4คิวค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณ ทุกคนค่ะ ที่ติดตามและรับชมเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ